ทำนายหลวงปู่มั่น วิบากกรรมสุดท้ายของหลวงปู่แสง ญาณวโร เรื่องของการเป็นพระอริยะนั้นไม่ใช่ว่าคนทั่วไปหรือชาวบ้านจะทราบกันได้ง่ายๆ อย่างน้อยก็ต้องมีคำกล่าวรับรองจากพระเถระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และมีชื่อเสียงในประเทศไทย และก็ได้มีการกล่าวรับรองไว้ อย่างเช่นคำพูดของหลวงพ่อคูณที่ชาวเน็ตได้มีการแชร์ไว้อย่างมากมาย เป็นภาพของหลวงพ่อคูณและหลวงปู่แสงญาณวโร โดยในแคปชั่นระบุว่า คนกิเลสหนาไม่มีวันเข้าถึงจิตที่บริสุทธิ์ ขนาดหลวงพ่อคูณยังเอ่ยเมื่อ 30 ปี ว่าหลวงปู่แสงนี่แหละ พระทองคำท่านปล่อยละได้แล้ว กูยังไม่ถึงท่านเลย สำหรับเมตตาของหลวงปู่แสงนั้น ลูกศิษย์เปิดเผยว่า หลวงปู่แสงอโหสิกรรมให้ทุกคนไม่โกรธเคือง ส่วนกรณีเรื่องของนักข่าวสาวที่ได้เข้ามากราบขอขมาหลวงปู่ ซึ่งหลวงปู่ก็ถามเขามีอะไรกินไหม น่าเห็นใจเพราะหลวงปู่ท่านไม่ได้โกรธเคือง ท่านมีแต่หลักเมตตาตามคำสอนคนอีสานอำนาจเจริญ เห็นใจซึ่งกันและกัน และนอกจากนี้ที่น่าสนใจในโลกทวิตเตอร์ผู้ใช้รายหนึ่งมีการโพสต์ข้อความระบุว่า เราเคยฟังธรรมะบรรยายเกี่ยวกับประวัติของหลวงปู่มั่น ท่านบอกเอาไว้ว่าหลวงปู่แสงจะมีข่าวเสื่อมเสียเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิง เป็นวิบากกรรมของท่าน ห้ามไม่ได้ แต่เมื่อชดใช้วิบากกรรมนี้หมด ท่านก็จะไปสู่นิพพาน เพิ่งเข้าใจวันนี้เอง ซีดีบรรยายธรรมนั้น เราฟังตอนปี 2552 ต้องกลับไปเปิดซีดีนั้นฟังอีกรอบ ท่านกล่าวถึงลูกศิษย์หลายคน แต่ละคนวิบากกรรมไม่เหมือนกัน หน้าปกสีน้ำตาล มีรูปหลวงปู่มั่น ท่านถ่ายคู่กับกุฏิอยู่ ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริงๆ อย่างที่ท่านเล่าไว้ ท่านหลวงปู่มั่นบอกไว้ มันเป็นเศษกรรมของท่านค่ะ มารสุดท้ายมาก่อนวันวิสาด้วย ตอนนี้หลวงปู่แสงท่านชนะมารแล้ว หลวงปู่ท่านหมดจดแล้วสะอาดแล้ว ก่อนเข้าสู่นิพพาน ชาติสุดท้ายของท่านที่จะไม่เกิดอีกแล้ว สาธุค่ะ